หลังจากลงจอดบนดาวอังคารได้ไม่นาน นักบินอวกาศสองคนก็ได้พบกับสิ่งมีชีวิตที่ดูคล้ายมนุษย์ ชายคนหนึ่งคิดว่าสิ่งนั้นน่าจะเป็นชาวดาวอังคาร เขาจึงกล่าวทักทายด้วยความตื่นเต้น แต่สิ่งมีชีวิตนั้นหันกลับมามองเขา ก่อนจะพุ่งตัวไปหาหญิงสาวที่ยืนอยู่ข้างๆ แล้วบิดคอเธออย่างโหดเหี้ยม ชายคนนั้นตะโกนถามด้วยความโกรธ แค่เธอไม่กล่าวทักทาย ถึงกับต้องฆ่าเธอเลยหรือ แต่สิ่งมีชีวิตนั้นไม่ตอบอะไร และรีบหนีไปทันที เพื่อนร่วมทีมรีบเข้ามาช่วย และนำร่างของเธอกลับขึ้นยานอวกาศ ชายคนนั้นถามกัปตันด้วยความโกรธว่าสิ่งมีชีวิตนั่นมันคืออะไรกันแน่ กัปตันจึงต้องยอมเปิดเผยความจริงว่าภารกิจของพวกเขาบนดาวอังคาร คือการกำจัดแมลงสาบ แต่สิ่งมีชีวิตที่พวกเขาเจอไม่เหมือนแมลงสาบทั่วไป กัปตันอธิบายว่าเมื่อในอดีตมนุษย์ได้ทำลายโลกจนย่อยยับ พวกเขาจึงตัดสินใจย้ายไปตั้งถิ่นฐานบนดาวอังคาร นักวิทยาศาสตร์สามารถเพิ่มอุณหภูมิพื้นผิวได้สำเร็จ และได้นำมอสสายพันธุ์ทนทาน รวมทั้งแมลงสาบที่แข็งแรงมากปล่อยลงไป แต่สิ่งที่พวกเขาไม่คาดคิดก็คือแมลงสาบเหล่านั้นมีวิวัฒนาการกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัว และอันตรายเกินกว่าจะคาดคิด